สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair ARPG วันนี้กลับมาพร้อมกับคอนเทนต์ ที่ควรจะมาพร้อมเปิดซีซั่น2นะครับขออภัยที่delay มานะช่วงต้นซีซั่น2ค่อนข้างยุ่งนะครับ แต่นะครับคอนเทนต์ที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับ สรุป อธิบายการทำงานของ Damage ในเกม Diablo 4 ตั้งแต่ซีซั่น2 เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการปรับย้ำนะครับ จนกว่าจะมีการปรับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาอยู่ย้อนหลัง 1 ปี 2 ปี 3 ปีหลังจากคลิปนี้ปล่อยออกมานะครับ แนะนำลองหาเวอร์ชันใหม่ดูก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเวอร์ชันที่ ไม่อัปเดตแล้วนะครับ แต่ตั้งแต่ตุลาคม 2023 เป็นต้นไป เกมใช้วิธีการคิด Damage แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ อธิบาย Damage สำหรับเกม Diablo 4 Season 2 เป็นต้นไป ทีนี้เท้าความถึง Damage ในซีซั่น1ก่อนนะครับ มันเรียกว่าระบบ Bucket Damage นะครับ หรือ Damage Bucket ที่ฝรั่งเรียกถามว่าทำไมผมถึงไม่ทำเป็นกระป๋อง Damage เพราะว่าคิดไว้แล้วนะครับว่าการ ทำรูปกระป๋องใน โปรแกรมอะไรก็ตามนะครับ มันยากกว่าการทำรูปลูกบาศก์นะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยทำเป็นกล่อง สาระสำคัญมันเหมือนกันนะฮะ มันคือการที่แบ่ง damage เป็นส่วนๆ เอามาคูณกัน เอามาบวกกัน แล้วแต่กรรมวิธีของแต่ละกล่องนะครับ โดยแต่ละกล่องนะครับก็จะมี ตัวคูณตัวเลขแตกต่างกันออกไป ทุกครั้งที่เราอัพ skill ใส่ของ level up ต่างๆนะครับ stat ต่างๆ เหล่านั้นก็จะมีค่าเพิ่มขึ้น ในกล่องแรกนะครับ base พื้นฐานความแรงนะครับ นั่นมาจากอาวุธของคุณ นะครับ อาวุธของคุณตัวเลขเขียนไว้เท่าไหร่ นั่นคือ base ความแรงของอาวุธนั้นๆ Attack Speed นะครับสำหรับ skill ที่ Attack Speed มีผลกล่องนี้จะมี Attack Speed เข้ามาคูณด้วย ถ้า skill นั้นไม่มี Attack Speed นะครับ กล่องนั้นจะเป็นความแรง skill pure ๆนะความแรงอาวุธ ความแรง skill คูณความเร็วโจมตีในกล่องที่2นะครับ กล่องที่ 3 Damage Stat นะครับสำหรับแต่ละสายจะมี stat ที่เป็นค่าบ่งบอก Damage นะฮะซึ่งค่านั้นๆ ก็จะถูกเขียนไว้อยู่แล้วนะ Sorcerer Int Necromancer Int นะ Druid Willpower Rogue Dex นะครับ แล้วก็แน่นอน Barbarian Strength นะค่าพวกนี้ก็มีผลกับ Damage เหมือนกัน กล่องที่ 4 เมื่อก่อนเคยเป็น Critical Damage กล่องที่ 5 Vulnerable Damage Critical Damage จะเกิดขึ้นเมื่อ crit เท่านั้น Vulnerable Damage จะเกิดขึ้นเมื่อศัตรูติด Vulnerable และยังติดอยู่เท่านั้นนะครับ และ Damage กล่องรองสุดท้ายจะเป็นกล่องที่ทุกอย่างอยู่รวมกันคือกล่องอื่นๆนะครับ ทั้งหมดนี้พอคิดคำนวณคูณกันเสร็จแล้วเอาไปบวกด้วย Overpower อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่า Overpower ในซีซั่น1เนี่ยมันเป็น damage ที่ไม่มีประโยชน์ พูดตรงว่ามันไม่มีประโยชน์ มันสเกลน้อย มันสเกลแย่นะครับ ใช้ดีแค่ช่วงประมาณ 10-20 เลเวลแรก พอ monster เลือดเยอะขึ้นนะครับ การ scale ของ Overpower มันแย่มาก ผมก็เลยไม่ทำคลิปอธิบาย Overpower ไว้ และไม่เอามาคำนวณในนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับตัวเลขอื่นๆ แต่ว่าในซีซั่น2เป็นต้นไปเนี่ย Overpower จะกลายเป็น damage ที่ ดี และค่อนข้างโกงสำหรับ build ที่เล่น Overpower ได้ เพราะฉะนั้นคาดหวังคลิปอธิบาย Overpower รอไว้จากใน channel นี้ได้เลยนะครับ จะตามมาในอนาคต อย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่เราอัพอะไร ที่มีผลกับไอ้เลข ที่ชื่อในกล่องพวกนี้นะครับ เลขพวกนั้นก็จะเพิ่มขึ้น ตัวคูณของแต่ละกล่องก็จะเพิ่มขึ้น หลักการทำงานของคณิตศาสตร์ง่ายๆครับ ถ้าเลขนั้นมีน้อยๆ แล้วมันเพิ่มมาเยอะ มันจะมี Impact มาก นะเวลาคุณเพิ่มเลขเข้าไปเนี่ย การเพิ่มคือการเอาไปบวกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมี Critical อยู่ 100%คุณมี damage อื่นๆ รวมกันอยู่ 500%เมื่อก่อน ถามว่าถ้าคุณเพิ่ม Critical จาก 100 ไปเป็น 200 กับเพิ่ม damage อื่นๆจาก 500 ไปเป็น 600 อะไรจะมี Impact กับ damage ของคุณมากกว่ากัน คุณเพิ่ม 100 เท่ากันนะ แต่เพิ่มคนละที่ แน่นอนครับ เลขที่น้อยถ้าเพิ่มไปเยอะมันจะมีผลมากกว่า ถ้าไม่เชื่อลอง2คูณ5ได้ 10 ใช่ไหมครับ ถ้าเราเพิ่มจาก 2 เป็น 3 3คูณ5ได้ 15 แต่ถ้าเราเอาไปเพิ่มให้ตัวหลัง นะเดิมมี2คูณ5ได้ 10นะครับ เราอยากรู้ว่าเพิ่ม 1 ให้ตัวน้อยหรือเพิ่ม 1 ให้ตัวมาก มันจะมีผลมากกว่ากัน เพิ่ม 1 ให้ตัวน้อย 3 5 15 เพิ่ม 1 ให้ตัวมาก 2 6 12 15 กับ 12 เห็นความแตกต่างไหมฮะ เราเพิ่มให้ตัวน้อยจะมีผลมากกว่าตลอด เพราะฉะนั้นหลักการในการปั้นตัวละครเมื่อก่อน ซีซั่น1 Pre Season ง่ายมากครับ กล่องไหนสมาชิกน้อยๆ ซึ่งทุกกล่องน้อยหมด มีกล่องเดียวที่เยอะคือ close core อื่นๆ ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการปั้นตัวละครให้ base skill ความแรงอาวุธ มันเลือกอัพไม่ได้ คุณก็เลือก item power เยอะสุดอยู่แล้ว อันนั้นปกติไม่มีคู่แข่ง Attack Speed คุณก็เลือกอาวุธที่ตีเร็วอยู่แล้ว ถ้าคลาสคุณ มีผล skill คุณมีผลกับความเร็ว ไม่มีผล ไม่มีคู่แข่งนะครับ Damage Stat แน่นอน ถ้าสายคุณนะฮะ เป็นสายที่ Damage base ตาม Strength คุณคงไม่เลือกว่าเอา Dex เป็น stat ในอาวุธไม่มีคู่แข่ง ถูกปะคำถามคือมันตกอยู่ระหว่าง damage 3กล่อง คือ Critical Vulnerable และ Damage อื่นๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องการทำเมื่อก่อนคือการเพิ่ม Critical ให้เยอะๆ Vulnerable ให้เยอะๆ ในกรณีที่คุณ crit ในกรณีที่ทำให้ศัตรูติด Vulnerable ได้ เพราะมันมี Impact มากกว่าไปเพิ่ม Damage Close Damage Core Damage Healthy Damage when injured Damage Bleeding อะไรก็แล้วแต่ ถูกไหมครับ เมื่อก่อนมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้วิธีการ build ของเกมในซีซั่น1 มันก็เลยเหมือนกันเลยก็คือการ stack vol stack crit Developer มองว่ามันเป็นปัญหา นะครับ มองว่ามันเป็นปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่น2ก็คือการ จับ Critical กับ Vulnerable ไปยัดรวมในกล่องอื่นๆ ไม่ได้ฟังผิดครับ เมื่อก่อนข้างในวงเล็บมี 6 กล่อง สิ่งที่เกิดขึ้นในซีซั่น2ข้างในวงเล็บเหลือแค่ 4 กล่อง เพราะ Vulnerable และ Critical ไม่มีกล่องของตัวเองแล้ว คำถามคือถ้าทำแบบนี้ Vulnerable กับ Crit ก็พังเลยหรือเปล่า ใช่ ถ้าทำแบบนั้นเฉยๆ Vulnerable กับ Crit ก็พังเลย เพราะมันจะไม่มีความสำคัญที่จะแรงเท่ากับกล่องอื่นๆ เพราะต่อให้ Crit Damage มากเท่าไหร่ สุดท้ายก็เอาไปคิดบวกกับอย่างอื่นอยู่ดี และ Crit Damage เงื่อนไขมันยากกว่าอย่างอื่นด้วย ถูกปะทำไม Crit มันถึงยากกว่าอย่างอื่น เพราะว่า close damage ถ้าศัตรูอยู่ใกล้ก็ติดตลอด โยนเหรียญก็คือมันมีใกล้กับไกลอะสกิลบางสกิลแม่งตีใกล้ตลอดด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นยังไง close damage ก็ติดบ่อย core damage สกิลส่วนมากที่ใช้เป็น build ก็เป็นสกิล core อยู่แล้ว damage up time แทบจะ100%บาง build ที่ใช้ core อย่างเดียว damage up time อย่างต่ำๆก็ 90%เพราะมันจะมีเอฟเฟกบางเอฟเฟกที่เป็นเอฟเฟกทำ damage ก็จะไม่นับว่าเป็น core ก็จะไม่ได้ damage จาก damage core แต่ critical มันยากนะครับ เพราะการที่จะดับ damage critical มันต้อง crit ก่อน ซึ่ง critical chance base ของเราเนี่ยมันต่ำ การจะทำให้มัน critical ได้ทุกครั้ง มันต้องดัน stat ที่เรียกว่า critical chance ขึ้นมา ทำให้เงื่อนไขเนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเอา crit มารวมกล่องอื่นๆเลย ก็ไม่มีใครเล่น crit เพราะว่ามันไม่แยก crit เลยทำไมต้องเล่นล่ะนี่ครับ ก็เอาไปเพิ่ม stat อื่นๆ ง่ายกว่าเยอะ ไม่ต้องสนใจ crit chance ด้วย ถูกปะ vulnerable ก็เช่นกันต้องทำให้ศัตรูติด vulnerable ไม่ใช่ทุก build ที่ทำได้ และไม่ใช่ทำได้ง่ายๆซีซั่น2จริงๆทำได้ง่าย แต่อย่าเพิ่งพูดถึงตอนนั้น เอาเป็นว่าเงื่อนไขมันค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้น developer เลยบอก โอเค เดี๋ยวเอามารวมในกล่องเดียวกันนะ ในกล่อง damage อื่นๆ แต่ถ้า critical คูณ damage ทั้งหมดได้ 1.5 เลย และ หรือ ถ้าติด vulnerable คูณ damage ทั้งหมดได้ 1.2 เลย เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินตัวเลขที่บอกว่า cap ที่ 1.8 หลายคนสงสัยว่า 1.8 คืออะไรสงสัยมาก 1.8 คือการเอา 1.5 คูณ 1.2 ครับ 1.5 คูณ 1 ได้ 1.5 1.5 คูณจุด2ได้ 0.3 1.5 บวก 0.3 ได้ 1.8 นั่นคือ 1.8 ที่คุณได้ยินกัน ก็แปลว่าถ้าทั้ง crit ทั้ง core damage เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว แต่เงื่อนไขในการที่ทำให้ทั้ง crit ทั้ง core มันยากใช่ไหม นะฮะ เพื่อ ความเห็นภาพนะครับ บางคนก็เห็นภาพจากตารางนี้ บางคนก็ไม่เห็นนะครับ ดูแล้วงงกว่าเดิม แต่แนะนำให้ดูนะครับ ตารางนี้ผมเคยเอาไว้ทดสอบ damage ตอนซีซั่น1ตอนทำคลิปอธิบาย damage ของซีซั่น1อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ base stat ความแรงอาวุธใช่ไหมครับ stat คือ int strength dex อะไรก็แล้วแต่ attack speed skill multi คือความเร็วกับความแรงของสกิล นะครับสามช่องแรกตัวละครเดียวกันก็ต้องแรงเท่ากันใช่ป่ะเราไม่ได้เปลี่ยนอะไร นะเงื่อนไขเนี่ย สถานการณ์คือเรามีตัวละครอยู่ตัวหนึ่งซึ่งมี stat ตามบรรทัดแรก ของช่องของตารางที่ 1 นะบรรทัดแรกนั่นเลย เรามี base ความแรง skill ความแรงอาวุธมี stat เท่านี้ critical damage รวมเท่านี้นะครับ vulnerable damage รวมเท่านี้ แล้วก็ damage etc damage อื่นๆรวมกัน 500%นะครับเรามีของ 2 ชิ้นครับ ความแตกต่างของของ 2 ชิ้นนี้ก็คือชิ้น 1 บวก vulnerable 20%ชิ้นที่ 2 บวก bleeding damage 20%คำถามคือถ้าเป็นซีซั่น1แบบเก่า เราจะเลือกใส่อะไรนะครับ เราก็ลองเลยครับ ถ้าไม่ใส่อะไรเลยนะครับ damage รวมของ skill ที่ 3,125,000 ทีนี้บรรทัดที่ 2 ครับ ถ้าใส่ vulnerable แน่นอน 20%ก็จะไปเพิ่มในช่อง vulnerable จาก 250 ก็จะกลายเป็น 270 นะครับ etc ไม่เพิ่มเพราะไม่ได้เพิ่มอย่างอื่นนะครับ สถานะใส่ของ vulnerable damage เพิ่มขึ้นเป็น 3,375,000 damage แรงขึ้น 250,000 นะครับจำตัวเลขไว้ก็ได้ จะไม่จำก็ได้บรรทัดที่ 3 ครับ ลองสลับดู เอ๊ะ เปลี่ยนไปใส่ bleeding 20%สินะครับ ไอ้ 20%ก็จะไปเพิ่มที่ bleeding ซึ่งอยู่ในกล่อง etc นะครับ 500 ก็กลายเป็น 520 damage เพิ่มขึ้นเป็น 3,250,000 มองไม่เห็นตัวเลขใช่ไหม อันแรก ใส่วาลแรงขึ้น 250,000 ใส่ค่าอื่นๆ แรงขึ้น 125,000 เลขกลมๆ เลขน้อยๆ อันแรกเพิ่ม 25 อันที่ 2 เพิ่ม 12.5 แปลว่า damage ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยต่างกันเท่าตัว เพราะเลขมันบังเอิญกลมนะครับ มันเลยต่างกันเท่าตัว แต่จะเห็นได้ว่า Impact ของเลขที่เกิดขึ้น เวลาเราใส่ stat vulnerable กับเวลาเราใส่ stat ธรรมดาในซีซั่นหนึ่งต่างกันมากมากนี่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ตัวละครอัพ patch ซีซั่น2เริ่ม เอาตัวละครเดิมครับ ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะใส่ของอะไรนะ ไปเล่นในซีซั่น2 stat เปลี่ยนไปเว้ย ของเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ stat เปลี่ยนไป เรามาดูว่าเปลี่ยนเพราะอะไร ดูบรรทัดแรกในตารางที่2นะครับ base skill แรงเท่าเดิมไหมไม่ได้โดน nerf อาวุธแรงเท่าเดิมไม่ได้โดน nerf stat เท่าเดิมไม่ได้ปรับอะไรสามแถวแรกเหมือนเดิมเป๊ะ critical กลายเป็น 150 น่าสนใจว่า 150 นี่มาจากไหน มี critical damage 150 หรือเปล่า เปล่าครับ critical damage ตัวนี้นะฮะ critical damage มันทำงานแปลกนิดนึงนะ ถ้ามันเขียนว่า 250 เนี่ย จริงๆ แปลว่าเรามี critical damage 150 ถ้ามันเขียนว่า 300 แปลว่าจริงๆ เรามี 200 เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ย 100 เป็น base skill แรงขึ้น คูณ 100 เนี่ย แปลว่า skill มันแรงเท่าเดิม งงไหม100 คูณ1อ่ะก็เหมือนคูณด้วย1อ่ะ แปลว่าจริงๆ แล้ว critical damage ที่ทุกคนมีเนี่ยนะครับ base พื้นฐานเลยเนี่ย มันคือบวกด้วย100ตลอด เพราะฉะนั้นแปลว่าในซีซั่นเก่าเนี่ยเรามี critical damage จริงๆ นะ เลขมันเขียน 250 แต่เรามีจริงๆอยู่ 150 บังเอิญว่ามันเป็นเลขเดียวกัน สรุปว่า critical damage เราเท่าเดิมหรือลดลง จริงๆแล้วมันเท่าเดิมนะครับ มันแค่ย้ายช่อง ไอ้เลขสีม่วงเนี่ยนะครับ 150 เนี่ย เป็นเลขโบนัส ไม่ใช่ critical damage แล้ว มันเป็นเลขโบนัส โบนัสมาจากไหน โบนัสมาจากนี้ ถ้า crit คูณ 1.5 1.5 คือ 150%เพราะงั้นในกรณีที่มัน crit เนี่ย มันจะได้โบนัส 150%เป็นโบนัสที่มาแบบลอยๆเลยนะ และไอ้เลขไอ้150 เดิมที่มีเนี่ย ย้ายไปบวกในกล่อง ETC 500 บวก 150 เป็นเท่าไหร่ครับ 650 ตอนนี้ 650 แล้วนะ มาดูที่ vulnerable vulnerable เดิมมี 250 250 เนี่ย ไม่เหมือน crit เนาะ มันเป็นเลขเพียวๆเลย 250 ก็แปลว่ามี vul damage 250 ไอ้ 250 นี้เนี่ยนะฮะซีซั่น2มันก็ไปอยู่กล่องอื่นๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากเดิมมีอยู่ 500 บวกไป 150 เป็น 650 บวกอีก 250 เป็น 900 นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมในซีซั่น2นะครับ stat ETC เพิ่มขึ้นเป็น 900 ดูเหมือน damage จะดีขึ้นไหมโอ้อันบนคูณ 500 อันล่างคูณ 900จริงๆมันไม่ดีขึ้นเพราะผมบอกไปแล้วว่าเรื่องเลขน้อยมีผลมากเลขมากมีผลน้อยใช่ไหมไอ้120%สีฟ้าเนี่ยคือโบนัส ไม่ใช่ค่า vulnerable นะ มันเป็นโบนัส ซึ่งมันแถมให้เฉยๆ ถ้าติด vulnerable นะ เพราะฉะนั้น damage ในซีซั่น2 build เดิมทุกอย่างเหมือนเดิม จาก damage พื้นฐานยังไม่ได้ใส่ของที่จะเลือกเลยนะ เดิม 3,125,000 เหลือ 1,620,000 อันนี้เหลือประมาณเกินครึ่งมานิดนึง ซึ่งจริงๆ ถ้าเลขสเกลไปเยอะกว่านี้มันจะน้อยกว่านี้ด้วยนะครับ แต่เอาเป็นว่า damage วูบ damage หายไปอย่างน้อยครึ่งหนึ่ง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับการปรับโครงสร้าง damage ในซีซั่น2ยังไม่ได้พูดถึงเลือกของเลยนะ แต่ตอนเลือกของเนี่ยน่าสนใจ เพราะตอนนี้ผมมีของชิ้นเดิม ชิ้น A ใส่แล้วบวก vulnerable damage 20%ชิ้น B ใส่แล้วบวก bleeding damage 20%ลองใส่บรรทัดที่ 2 ของตารางใหม่ vulnerable damage 20%ใส่แล้วไปอยู่ตรงไหน ไม่ได้อยู่ตรง vulnerable แล้ว เพราะ vulnerable ตอนนี้ผมบอกแล้วว่ามันคืออะไร โบนัส แยกคิดตลอด ไอ้ 20%ไปเพิ่มตรง ETC ครับ damage เพิ่มเป็น 1,656,000 20%เหมือนเดิมนะ เมื่อกี้ damage เพิ่มมา 250,000 ตอนนี้ damage เพิ่มมา 36,000 เห็นความแตกต่างนะ มันไม่ได้แค่ อยู่กล่องใหม่ มันมีผลเพิ่มน้อยลงมากๆ เพราะกล่องใหม่เนี่ย สมาชิกมันเยอะขึ้นทั้ง2ตัว แล้วเลขมันเยอะขึ้นมากๆ เพราะฉะนั้นการเพิ่มขึ้น 20%เดิมกับ 20%ใหม่เนี่ย น้อยกว่าเดิมมากๆ หมายถึงในแง่ตัวเลขที่ออกมานะน้อยกว่าเดิมมากๆนะครับ ทีนี้ถ้าผมลองบรรทัดที่ 3 ตารางใหม่ ผมใส่ damage bleeding damage bleeding 20%เท่ากัน มันก็อยู่กล่อง ETC เท่ากัน สังเกต 920 เลขสีเขียว ทำไมมันเลขเดียวกันวะใส่ของคนละชิ้น เพราะว่าตอนนี้มันอยู่กล่องเดียวกันแล้ว เงื่อนไขทำ damage มันเหมือนกัน มันบวก 20% เข้าไปเหมือนกัน 900 บวก 20 ก็ได้ 920 damage ออกมาก็เท่าเดิมเป๊ะเลย นี่คือวิธีการทำงานของ damage ใหม่ เป็นตารางที่น่าสนใจ แคปไว้ดูก็ได้นะครับ บวกกับรูปนี้สำคัญ ข้อสรุป มีสรุปใหม่ 6 ข้อนะครับสำหรับซีซั่น2เป็นต้นไป วิธีการเพิ่ม damage ที่ดีคือการกระจาย damage ไปแต่ละกล่องให้มาก แทนที่จะกองไว้ที่กล่องเดียวยังเป็นเงื่อนไขเดิม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีทางเลือกนะครับในการจะต้องเลือกระหว่าง 4 กล่องนี้ เช่น core คุณมี core มี close มี crit มี vuln มี core มี close มี crit มี vuln นะครับ เอ๊ะทั้งหมดนี้มันอยู่กล่องเดียวกันหมดเลยนี่หว่าใช่ปะ มีอีกอันหนึ่งมี claw มี close มี crit และมี int ณตอนนี้ค่อนข้างง่ายนะ คุณเลือก int หรือถ้าคุณมี core มี crit มี vuln มี overpower มี int ก็เลือกอันหลังเลยถ้าบิวคุณ overpower ได้ เพราะมันอยู่คนละกล่องกัน ยังเป็นเงื่อนไขเดิม ข้อ 1 ข้อ 2 attack speed มีผลกับบาง skill เท่านั้นยังสำคัญอยู่ข้อ 3 ถ้า crit chance สูงได้ดี ถ้าทำให้ติด vuln ได้ดี ไม่มีการพูดถึง crit damage เพราะ crit damage ก็เหมือน stat อื่นๆ แต่ถ้า crit chance สูง โอกาส critical สูง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ damage คูณ 1.5 ถูกป่ะ เออ ข้อ 4 ถ้าเทียบ 2 mod ในกล่องเดียวกัน เลือก mod ที่เปอร์เซ็นต์มากกว่า แล้วประเด็นคือตอนนี้ทุก mod แม่งอยู่กล่องเดียวกันหมด เลือกที่ตัวเลขง่ายสุดๆ ของหาง่ายขึ้นมากๆ ข้อ 5 ดูเงื่อนไขการทำ damage ว่า build ได้ง่ายหรือทำได้จริงไหมก่อนเพิ่ม mod เช่น บวก damage bleeding แต่ถ้า skill ไม่มีศัตรูไม่มี part ที่ทำให้ศัตรูติด bleed มันก็ไม่บวก นะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขก็เป็น0 stat vulnerable critical ถ้า crit chance สูง เงื่อนไข core close bleed fit ทุกค่าเลือกเลขที่มากกว่าและติดบ่อยกว่า เงื่อนไขใหม่วิธีการทำ damage ง่ายมากคำแนะนำทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูติด vulnerable ถ้าคุณทำได้ดัน crit chance ให้สูง ที่เหลือเลือกที่ตัวเลข ปลอถ้า build คุณไม่ overpower ฟังอีกทีนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูติด vulnerable ทำยังไงก็ได้ให้ crit chance สูงถ้าทำได้ ข้อต่อไป stat ไม่ต้องสนใจ damage อะไรก็ช่าง ถ้าเงื่อนไขมัน uptime มัน100 uptime คือ เงื่อนไข ในเวลาการทำ damage มันทำได้จริง 100%อย่างเช่น damage คุณเป็นระยะใกล้ตลอด close damage uptime 100 ก็แปลว่า close มีค่าเท่ากับ vulnerable ถ้า vulnerable ติดตลอด โอเคปะ เพราะฉะนั้นดูที่ตัวเลข มันก็ทำให้ Diablo 4 Season 2 เป็นเกมที่ค่อนข้างง่าย คำถามคือผมอยากฟังความคิดเห็นจาก ผู้เล่นว่ามีโอกาสเล่นซีซั่น2มาแล้ว หรือยังไม่มีโอกาสเล่นแค่ดูคลิปนี้ก่อนจะไปเล่น คิดว่า damage แบบง่ายกับ damage แบบยาก แบบเมื่อก่อนชอบแบบไหนมากกว่า ทีนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าตัวเลขที่ลดลง จาก 3 ล้านเหลือล้าน6หรือลดลงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณ 60 50 70%เนี่ย ไม่ได้ทำให้เกมยากขึ้น เพราะมันมีการปรับเลือดของ monster ให้ง่ายขึ้น ให้คล้องจองกับตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงใน damage ด้วย นะครับ แล้วการที่มันทำอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ค่าที่ไม่ค่อยเด่น build ที่ไม่ค่อยเด่น อย่างเช่น build damage over time นะครับ build damage over time build overpower เด่นขึ้นมาเพราะมันไม่โดน nerf นะครับ ตรงๆ เหมือนกับสายอื่นๆ มันก็ทำให้เกิด meta ใหม่ๆ build ใหม่ๆ มากขึ้น นะครับ build ที่ spam attack speed ได้ก็จะโกงสังเกตนะครับ ลองดูนะ build ที่ spam attack speed ได้เพราะไม่โดนลดเลยเลย ยิ่งตีเร็วยิ่งโกง นะครับ ก็ เกิด meta ใหม่ๆนะครับคำถามคือ มันเป็นการทำให้ของ แง่มุมหนึ่งนะที่มีคนเสนอเข้ามา มันเป็นการทำให้ของ หาง่ายขึ้นหรือเปล่า มันทำให้ความรู้สึกในการเล่น end game มันแย่ลงหรือเปล่า อันนี้ผมก็อยากฟังความคิดเห็นจากคนดู และแน่นอนถ้าใครที่ร่วมสนุกนะฮะร่วมแสดงความคิดเห็น ก็จะมีโอกาสได้ร่วม ชิงโชคนะครับชิงโชครับ Battle Pass ฟรีนะครับ สปอนเซอร์โดย Blizzard และ Initree นะครับ partner ของ Blizzard ในไทยนะครับ1โค้ด1โค้ด วิธีการร่วมสนุกง่ายมากนะครับ Subscribe Channel และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ว่าคุณชอบ damage แบบเก่ามากกว่า หรือแบบใหม่มากกว่า ให้เหตุผลด้วยก็ได้ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ที่เป็นคลิป แบบอัดนะไม่ใช่ live stream นะครับ ผมจะจับรางวัลผู้โชคดี นะครับ โดยการสุ่มคอมเมนต์นะไม่ควรคอมเมนต์ไม่ใช่ไม่ควรนะไม่คอมเมนต์เกินคนละหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีโปรแกรม คัดแยกอยู่ดีนะครับ คุณคอมเมนต์มา 5 อันมันก็นับว่ามีอันเดียว นะอย่าลืมเงื่อนไข 2 อย่างนะครับ คือคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ว่า ชอบอันเก่ามากกว่าหรืออันใหม่มากกว่า เพราะอะไร แล้วก็กด subscribe channel ก็จะได้ร่วมสนุกกับทาง channel แล้วถ้าใครอยากได้นะครับโค้ด Battle Pass แบบนี้มีโอกาสร่วมสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมติดตาม live stream สดจากทาง channel ด้วยนะครับ ก็จะมีโอกาสให้ร่วมสนุกกันเพิ่มขึ้นนะยังไงวันนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ